สวัสดีสีสัน
อ่า
รา
ดูลีลาไปก่อนดูลีลา
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ับกลับมาอีกแล้วกับรายการอะไรก็ไม่รู้
ครับผม ครับ
ไม่มีชื่อ
น้องๆเขาบอกว่าสามมโนอะไรนั่นแหละผมชอบนะ
ไม่ ก็นั่นแหละ
คล้ายๆสามแม่ครัว วันนี้เราก็จะมาคุยกันนะฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ย
ครับ
Spider-Man Homecoming ใกล้จะเข้าฉายแล้วจริงๆจะบอกว่ากระแสเนี่ยในหนังเรื่องนี้เนี่ยโอ้โหมีมากมายเลยนะถ้าเกิดจะให้พูดถึงเนี่ยตั้งแต่ตัว
อืม
teaser ตัว trailer เอง
ครับ
หลายๆคนบ่นบอกเฮ้ยโอ้โหแม่งเล่าเยอะจังกูไม่ต้องไปดูแล้วก็ได้มั้ง footage ใหม่ๆออกมานู่นนั่นนี่แล้วมัน
ผมกลับคิดอย่างนี้ถ้าเกิดมันกล้าเอา footage มาเล่นกับเราได้ขนาดนี้แสดงว่าข้างในของต้องเยอะ
เออ
ไม่ใช่ว่าแบบ หนังบางเรื่องแล้วแบบเอาแต่ช็อตตลกมาอย่างเดียวเลย แล้วพอไปดูในหนังปุ๊บแค่
มีแค่นั้นเลย
มึงก็มีให้กูแค่นั้นน่ะ
ไม่คือมันเป็นธรรมชาติของหนังตลกนะ
เออ
เข้าใจ
ก็ต้องเอาตลกออกมาขายในตัวอย่างใช่แต่คือทั้งเรื่องคุณจะตลกแค่นั้นไม่ได้นะ
คุณต้องกักไว้อย่างน้อยๆคุณต้องมีตั้งเศษ1/3อ่ะใส่ในตัว
เออ
trailer แต่เอ้าตอนที่กูดูมันหมดแล้วเหรอ
มันมีแค่นั้นแต่ผมว่าจะบอกว่า marvel เขามีทีเด็ดเชื่อผมดิเทียบไปตอนอเวนเจอร์ไหมอเวนเจอร์เนี่ยไอฉากที่แบบวิ่งวิ่งชนกันน่ะไอตอน Civil War อ่ะ
อ่า อ่า อ่า
มันยัง CG Spider-Man ออกไปได้ตั้งนานสองนาน
คือมันยังไม่ได้เอา
เออ
Spider-Man เข้ามาใส่จนแบบ
เออ
จน trailer สุดท้ายมั้ง
ใช่
ที่มาวิ่งประจันหน้ากันในสนาม
เออ
อ่า
บินน่ะ
คนถึงมาฮือฮาอีกรอบหนึ่งทั้งที่มันเป็น footage ตัวเดิมเป๊ะๆเลยนะ
ใช่
อ่า
ฉะนั้นเนี่ยในหนังผมเชื่อว่า
ใช่
marvel ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน
แล้วยังเอามาเล่นซ้ำอีกด้วยนะเอามาเล่นซ้ำกับไอตัวโปรโมทล่าสุดอะที่ว่ามันถ่ายเซลฟี่ตัวเองอะแล้วมันถ่ายวิดีโอไปเฮ้ยดูดิดูดิแล้วก็
ครับ
แล้วมันตีลังกากลับหลัง
แล้วไอไอรอนแมนเรียกชื่อมันว่าเฮ้ยฉันต้องไปแล้วอะอะไรอย่างนี้โอ้โหดีๆยังเล่นได้ซ้ำอีกอะ
เออ เออ
จะบอกว่าไม่แน่นะไอฉากที่เราเห็นกันจนเฝือที่ปีเตอร์โหนใหญ่แล้วโทนี่สตาร์กบินตามอันนั้นฉากนั้นอาจจะมีซูเปอร์แมนบินต่อ
ครับ เดี๋ยว
เดี๋ยวอันนั้นมโนเยอะเกินไป
คนละ universe กันแล้ว
เปิดจักรวาลเชื่อมไป
แล้ว
เอางี้ผมถามพี่หน่อยคือผมไปดู footage ตัวหนึ่งมาที่เขาจะเป็นเครื่องชุด
อ่า
Spider-Man อ่ะ
นี่มันเหมือนกระเป๋าใช่ไหมแล้วมันปึ๊บปึ๊บเป็นชุดขึ้นมา
เออไม่เหมือนกระเป๋าอ่ะ เออ
อ่า
มี Easter egg อะไรที่มันคล้ายๆกับตัว comic ไหมสำหรับตัวชุดตัวเนี้ย
ปีเตอร์ปาร์เกอร์เนี่ยเริ่มจะมาใส่เทคโนโลยีให้กับชุดเนี่ยตอนรวยแล้ว
อืม อืม
และไอตอนรวยแล้วนี่มันประมาณภาคไหนยังไงวะ
คือมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ร่างกายของไอ้ปีเตอร์ปาร์เกอร์เนี่ยโดนด็อกเตอร์ออกโตปุสชิงไปแล้วตัวปีเตอร์ก็แบบเหมือนเป็นจิตใต้สำนึกอยู่ข้างในตัวเองอ่ะไอ้ด็อกออกเนี่ยมันก็เป็นพวกมักใหญ่ไฟสูงไงมันก็ไปขอทุนมาเปิดบริษัทนู่นนี่จนรวยอ่ะเป็นปาร์เกอร์อินดัสทรี
อ่าอ่า อ่า
ครับ
ตอนหลังเนี่ยเกิดเรื่องทำให้ปีเตอร์ได้ร่างตัวเองคืนมาเนี่ยปีเตอร์ก็รวยก็เลยแบบประดิษฐ์ gadget ชุดนั้นมี option นู่นนี่อะไรเงี้ย
โอ
อืม้
แต่ว่าในหนังเนี่ยมันคือมัน present คือมันคือเทคโนโลยีของสตาร์กไง
คือสตาร์เป็นคนทำชุดให้100%เลย
อืม อ่า
คือใน trailer เราจะเห็นว่าเขาทะเลาะกันนะครับว่าปีเตอร์เนี่ยเอาชุดไปช่วยคนแบบผิดๆแบบว่าเหมือน spoil คนปะ
คือน่าจะเป็นไอ้ฉากเรือนั่นแหละเขาบอกว่าถ้าเกิดแบบมีคนตายเนี่ยจะรับผิดชอบยังไงอะไรเงี้ย
อืม
อ่าน่าไอ
คือช่วยไม่ได้เงี้ย
เพราะว่าตอนนั้นน่ะ
โทนี่น่าจะมาช่วยทันพอดี
ไอ้ฉากที่ดึงเรือที่โทนี่
อ่าอ่า
อ่า
ใช้ไอ้
ไอพ่น
เครื่องเจ็ตไอพ่น
พ่นอะมาดึงมาประกบ
คือจริงๆในอย่างนั้นในหลักความจริงมันไม่น่าทำได้ป่ะ
<laughs> ไม่รู้อ๋อคือพี่หิวคิดว่าถ้ามันผ่าขนาดนั้นเนี่ย
มันควรจะ
อ่า
มันควรจะจมไปแล้วมันไม่ใช่คุณแบบ
จม
และไอ้นั่นกระดันแล้วมันประกบติดแล้วมันประกบติดแล้วไง
เราเอากาตามีหุ่นกาตาช้างทาม
เดี๋ยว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 
อย่างเงี้ยเหรอ ข่าวของไอ้ Spider-Man ทอมฮอลแลนด์เนี่ย
ครับ
อ่า
เหมือนแบบเหมือนมีออกมาเยอะเลยเหมือน
ครับ
หลายๆคนข่าวก่อนหน้านี้มาเฮ้ยบอกโอ้โซนี่จะดึง Spider-Man กลับแล้ว
ครับ
อ่า
นู่นนี่บางทีก็บอกเฮ้ยหนังเรื่องนี้จะเป็นหนึ่งในไตรภาคแรกของ Spider-Man ในจักรวาล MCU
อ้าวไหนเขาว่าจะเอาออกไปไง
บางทีการไปสัมภาษณ์คนเนี่ยนักข่าวมันก็ฟังฟังมาแล้วพอมันมีบางประโยคที่หลุดออกมาแล้วมันไม่ชัดเจนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแล้วเขาก็ไปตีไข่ใส่เข้าไปเพิ่มอีก่มันก็
ใช
นางเทียนนั่นเอง
ยิ่งไปเออ
คือเราก็ต้องใช้วิจารณญาณเยอะนะฮะเวลาการเสพอ่ะ
ครับ
อันไหนข่าวลือเป็นข่าวลือคำพูดของผู้บริหารเนี่ยบางครั้งเอาฟังไว้มันอาจจะมีแนวโน้มเป็นอย่างนั้นหรือว่าในอนาคตมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงทั้งนี้เนี่ยต้องมองว่ามันคือธุรกิจ
อืม อืม
อืม
การ เซ็นสัญญาให้ยืม character เนี่ยมันคือธุรกิจเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดมันทำแล้วมันไม่มีใครเสียแล้วดีกับทั้งสองฝ่ายเนี่ยผมไม่เห็นประโยชน์ที่ทางโซนี่จะดึงเอา
พูดดี
Spider-Man กลับไป
ครับ
อืม
แต่อีกอย่างหนึ่งตอนนี้เนี่ยมันก็จะมี universe ของโซนี่คู่ขนานกันก็อย่างที่รู้ๆกันว่าเขาจะทำหนังเดี่ยวของเวนอม
ครับ
อืม
ซึ่งเวนอมเนี่ยก็น่าเสียดายนะฮะไม่ได้มารวมอยู่ใน MCU
ถึง Spider-Man Homecoming จะมีไตรภาคก็จะไม่มีเวนอมโผล่มาไม่
ไม่แน่ ขึ้นอยู่กับการคุย
คืออนาคตมีหนังเดี่ยวเวนอมแล้วก็จริงแต่ว่าคุยไปคุยมาโซนี่โอเคโอเคอยู่เอาไปช่วยทำด้วยแล้วกันอาจจะโผล่มาก็ได้
คือมันคุยกันได้อย่าง Ego The Living Planet ใน
ครับ
Guardian 2 เนี่ยจริงๆลิขสิทธิ์ตัวละครเป็นของ Fox นะแต่ว่า Marvel เนี่ยไปคุย
เฮ้ยเดี๋ยวก็ขยายความให้ผมหน่อยได้ไหมผมอยากรู้ว่าทำไมอีโก้มันถึงไปเป็นของฟ็อก
อีโก้
คือจริงๆแล้วที่ Fox มีอยู่เนี่ย
อืม
ก็จะเป็น X-Men Fantastic Four มันก็จะมีตัวละครหลายๆตัวอย่าง Galactus
อ๋อที่เป็นตัวอยู่ในซีรีส์ อ่า
คือจะอยู่กวนๆนั้นคือมันจะครอบคลุมตัวละครบางตัว
อ่าอ่าอ๋อ โอเคโอเคโอเค
ซึ่ง Ego เนี่ยเป็นของ Fox แต่มันมีการพูดคุยกันระหว่างสองค่ายนี้
อื
อืม
บอก Fox บอกอยากใช้ในการ
ม
Sonic Teenage Warhead ในเรื่อง Deadpool ไอ้น้องผู้หญิงหัว
อืม
อ่าผมเกียน
เกรียนๆ แต่อยากเปลี่ยนพลังมันน่ะเปลี่ยนได้ปะ Marvel ก็บอกได้เปลี่ยนเลยแต่กูขอใช้อีโก้หน่อย
อืม
อ่า
อ๋อเป็นการแลกเปลี่ยน
คือมันคุยกันอย่างเงี้ย
อ่าเป็นการแลกเปลี่ยนกันโอเค
เป็นการแลกเปลี่ยนเป็นการแลกเปลี่ยน
ก็ไม่แน่ไม่งั้นคุณอาจจะได้เห็นเวนอมแต่เป็น2 universe คู่ขนาน
คือเป็นเวนอมอีกตัวหนึ่ง อันนี้ถามพี่อยู่หน่อยดีกว่า Spider-Man Homecoming เนี่ยพี่คิดว่าจะเห็นอะไรที่มันเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ในหนังเรื่องนี้บ้างไหมเอาพี่แบบคาดเดาเลย
ผมจะบอกว่ามันดูง่ายไปที่จะมีวายร้ายตัวเด่นคือวอล
ตัวเดียว
อืม
เจอร์มันมีหลายตัวมันมีติงเกอร์เลอ
ครับ
อืม
ร์คือไอ้มันไม่คงไม่ได้มีบทเยอะเพราะขนาดช็อกเกอร์ที่มันดูดีขึ้นมาหน่อยเนี่ยใน
อืมอืม
teaser ก็ยังดูแบบกือ
คือเขากำลังโปรโมทว่าวอเจอร์นี่คือตัวร้ายสูงสุดในเรื่องนี้เลย
ใช่ผม
แต่พี่กำลังคิดว่าน่าจะมีตัวอื่นอีก
มีความรู้สึกว่าอย่างนั้น
คิดว่าเป็นตัวอะไรพี่
ผมว่านะถ้าเกิดเป็นศัตรูคู่บารมีของตัวนี้ผมให้เป็นนอร์แมนออสบอร์นแล้วกันคืออาจจะไม่ได้โผล่มาแบบเป็นตัวร้ายสุดท้ายก็ได้แต่อาจจะต้องมีให้เห็น
คืออาจจะเห็นนักแสดงที่เป็นนอร์แมนโผล่ออกมาซึ่งตอนนี้ยังไม่มีข่าวเลยนะว่ามีคนเล่นเป็นนอร์แมนออสบอร์นหรือเปล่าใช่ป่ะยังไม่มีข่าวเลยแล้วก็
อืม
มีแต่เมีย
อ๋อมีคือแน่ๆมี มีรายชื่อเมียออกมาแล้ว
มีเมีย
เอ้ยมีเมียก็ต้องมีตัวดิวะพี่
คือนักแสดงอะมีเมียแน่เมียนอร์แมนแต่ว่านอร์แมนออสบอร์นเนี่ยยังไม่มี
ครับ
แล้วอย่างนี้จะมาเป็นกรีนกอบลินป่ะ
ใช่นอร์แมนออสบอร์นเป็นกรีน
อย่างนี้เราจะได้เห็นกรีนกอบลินอีกแล้ว
ไม่แต่ไม่แน่อาจจะได้เห็นตัวตนว่ามีอยู่ในภาคนี้แต่อาจจะได้ไปเห็นภาค2หรือเปล่า
ไม่รู้
อ๋อแต่
อีกอย่างหนึ่ง MJ ไปไหน
คือตอนนี้ยังไม่มีการพูดถึงเลยมีแต่คู่ขาเขาที่เป็นไอ้อ้วนอย่างเดียวคือไม่รู้ว่าอันนั้นคือ
และ
MJ หรือเปล่า
เว้ย
จริงๆมันอาจจะมา MJ ตอนอ้วนแล้วแบบคิดว่าเป็นผู้ชาย
แล้
จะบ้าละ
วตัวละครหนึ่งที่แน่ๆเลยอ่ะไม่รับแต่ดังแน่ๆ
ครับ ครับ
ป้าเมย์
ป้าเมย์นี่มีโอกาสมี Easter egg อะไรไหมพี่
สวยมากน่ารัก
ไม่เอาดิ
ว่าเราจะได้เห็นโทนี่มาเอี้ยวอีกแน่นอนอ่ะจะต้องมาหาอยู่บ่อยๆยัง
ยังไม่เห็น ยังไม่เห็น
ครับชุด
ครับ
spiderman ที่เป็น hoodie อะไรเงี้ย
ผมชอบชุดนั้นว่ะ
แล้วพี่คิดว่าชุดนั้นมันน่าจะมีเทคโนโลยีอะไรประหลาดประหลาดที่ตัวทอมฮอลแลนด์เขาเป็นคนทำเองปะ
ผมว่า มันคือเทคโนโลยีที่เด็ก high school อายุเท่าปีเตอร์เนี่ยแล้วมีมันสมองอัจฉริยะมีความเชี่ยวชาญเนี่ยสามารถผลิตได้
อืม
เพราะว่าเขาทำเครื่องยิงใยได้ตั้งแต่โทนี่มาหาเขาครั้งแรกกัปตันอเมริกา Civil War ตอนที่เขาจะเปิดประตูบอกเดี๋ยวไปฟ้องป้าเมย์นะไอ้นี่ยิงใยใส่เลยแสดงว่าเขาผลิตตั้งแต่แรกแล้วแสดงว่าเขาก็มีความรู้เขาบอกไอ้แว่นเนี่ยคืออะไรแว่นตานี้เขาบอกเวลา
เออจริง ครับ อืม
spider sense เขาทำงานเนี่ยมันเหมือนสมาธิเขาจะแบบแผ่กว้างมาก
อืมอืม
เขาเลยต้องการสิ่งที่โฟกัสสมาธิเขาก็เลยทำไอ้กล้องนี้ขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นเทคโนโลยีที่เด็กอย่างปีเตอร์สามารถทำได้
ถามอีกเรื่องแล้วกันฮะแล้วภาพยนตร์เรื่องนี้นี่จะมีอะไรที่เป็น Easter egg ต่อจาก end credit ตอน Civil War ไหมที่มันเป็นโลโก้ปะ
ผม จริงๆนะ ก็คือเทคโนโลยีที่โทนี่ทำให้ไงคือใน comic อ่ะไอแสงนั้นอ่ะ
เออ
มันคล้ายๆกับเหมือนยิงให้คนร้ายรู้ว่ากูมาแล้วอ่ะ
ซึ่งถ้าเกิดในการ์ตูนอ่ะมันคือส่องลงไปที่ตัวของอาชญากรเว้ย
เออ คือในหนังเรื่องนี้เราจะอาจจะเห็นว่าตัวพระเอกเนี่ยใช้อันนี้ยิงไปตามศัตรูหรือผู้ร้ายหรือเปล่าเพราะว่าใน trailer ยังไม่เห็นใช่ไหม
ใช่
เห็นป่ะเพราะนั้นถ้าเกิดเรามาคุยกันถ้าย้อนไปตอนแรกเรายังไม่ได้เห็นอะไรอีกตั้งหลายอย่างรวมถึงชุดอ่ะเราก็เห็นแค่ว่าไอตัวแมงมุมเนี่ยสามารถลอยออกมาได้แต่เราก็ยังไม่ได้เห็นว่าทั้งชุดนะอะไรได้นอกจากลอยได้อีก
มันเป็นร่อนได้แล้วก็ชุดเนี่ยสามารถแบบเป็นสูญญากาศฟึบ
ครับ เออเออคือมันรับได้อัตโนมัติเลยอ่ะ
ขนาดไอ้เพื่อนไอ้อ้วนอ่ะเอาไปใส่อ่ะ
ยังใส่ได้เลย
ยังใส่ได้เลย
แล้วผอมเลยป่ะ
ไม่หอมเลยอ้วน
ไม่หรอกมันก็แค่พอดีตัว
เขาก็ต้องเป็นใยผ้านู่นนนี่ป่ะเป็นเทคโนโลยีพิเศษที่แบบมันอาจจะขยับขยายหรือหดได้หรือขยายได้ตามรูปลักษณ์คน
คือจะบอกว่าพอพูดถึงเรื่องผ้าเนี่ยต้องยกให้ความดีความชอบให้
เออ
ริชาร์ดแห่ง Fantastic Four นะก็เขาผลิตผ้าที่มันแบบสามารถปรับสภาพได้
เออแล้วมันจะมาเกี่ยวข้องกับไอ้นี่เหรอ
ไม่เกี่ยวหรอกแต่ผมว่าเทคโนโลยี มันทำได้แล้วกันถ้าเทคโนโลยีใน comic กับในหนังคือมันไม่ใช่อะไรที่มันหวือหวาขนาดนั้น
โอเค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  ครับ
ท้ายสุดละคิดว่า end credit
จะเป็นยังไง ผมคิดว่าถ้ามันมีภาคต่อจริงๆ end credit แม่งจะต้องโยงไปภาค2เว้ยมีไปได้ไหมที่เราจะเห็น end credit เป็นBlack Panther ไม่ก็ Thor Ragnarok เนี่ยเป็นไปได้ปะ
ผมอยากให้เป็นอย่างนี้นะ ถ้าเป็น end credit นะ
ครับ
อ่ะ
ผมอยากให้มี Spider-Man อีกตัวหนึ่ง เพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยก่อนมาถ่ายผมอ่านข่าวผ่านๆแวบๆ
ครับ
เขาไปคุยกับโค้ชผู้กำกับ
ของ Spider-Man
Spider-Man Homecoming เขาบอกว่าเขาเนี่ยอยากจะเอา
ครับ
Miles Morales
อืม
Spider-Man ผิวสีเนี่ยเข้ามาใน MCU อันนี้คือเขาพูดเฉยๆนะ
อืม
ยังไม่ได้อะไร
อ๋อ
เฮ้ยแต่เป็นไปได้นะ
อ๋ออ๋อมันก็คือถ้าพูดก็จะคิดเหมือนดนก็คือว่าเป็น
ภาคสอง
เรียกว่าภาคสองเป็นภาคต่อเป็น end credit ที่ส่งไปต่อซึ่งอาจจะได้เห็น
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ Marvel ทำให้เราเปิดกว้างแล้ว ตั้งแต่ Doctor Strange ตั้งแต่
ครับ
Ant-Man ว่าเฮ้ยมันมี
ครับ
อืม
Microverse นะ
อืม
มีพหุจักรวาลทับซ้อนกันอยู่เยอะแยะมากมาย ถ้าอย่าง Doctor Strange เนี่ยเราก็จะเห็น Dark Dimension ที่ดอร์มัมมูอยู่
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยการพลิกผันของมิติเวลาที่ทำให้
อืมอืม
Spider-Man จากอีกจักรวาลหนึ่ง
อืม อืมอืม
เข้ามาโผล่ใน MCU เนี่ย้ก็อาจเป็นได้
โอ ย
เขาวางโบไมค์มอราเลสนะเพราะว่าเกม
เออ
Spider-Man บน PS4 อ่ะมันเป็นไม้
อันนั้นก็มีแนวโน้มว่าน่าจะเป็นไมล์
ใช่
เออ
ตัวหนึ่ง
เออ
ฝรั่งบอกเลยว่านั่นคือไมค์มอราเลสแน่ๆ
เหรอ
เออ
ใช่ฝรั่งพูดเลย
โอ้ถ้าเกิดบวกกันหมดนี่แล้วนะผมตัดเลยผมฟันธงเลยนะไม่มีอะไรที่
เหรอ
spoil ไปต่อที่ Thor Ragnarok แน่นอน
อันนี้มโนเอานะ
มโนมโนมโน
เอามันโน
บอกก่อนว่าเรามโน
ไม่เพราะผมเชื่ออะไรว่าเพราะผมเชื่อว่าคนได้เห็น title ได้เห็นทุกอย่างของ
เออ
Thor Ragnarok ไปหมดแล้ว
อ่า
แต่ถ้าอะไรจะซ่อนใน
เออ
Thor Ragnarok แล้วอยากจะดึงไปนะอาจจะมาปล่อย
เออ
เอออันเนี้ยยอม
เป็นไม่ได้เป็นไม่ได้
อันนี้ยอมกับอันที่สองที่มีแน่ๆผมว่าภาคสองว่ะผมว่ามันลุ้นกันดีกว่า
อ่า อืม
ว่าอะไรจะส่งไปยังไง
คือตอนนี้ความสำคัญของ Spider-Man
ครับ
คนเนี้ยเขาบอกว่าจะเป็นคนที่ขยายจักรวาลใน
อืม
phase ต่อไปหลัง Infinity War จบลงปีเตอร์ปาร์เกอร์คนนี้จะเป็นส่วนสำคัญในการ phase ต่อไปของ Marvel
คือเป็นต้น
โอ้โห
phase ใหม่
เออ
โอเค
โอ้โหแค่คิดก็มันแล้วอ่ะโอ้ย
ใช่ แล้วจะบอกว่าเมื่อคืนนี้
เออ
ก่อนนอนไปเห็นพอดีเลยเปิด
ครับ
Google แล้วเวลาผมเสพข่าว
เออ
Marvel เยอะๆเนี่ยมันก็จะมีเปิดแอปมามันจะเลื่อนมาด้านล่างใช่ไหมมันก็จะขึ้นมาให้เลยวันนี้มี
อ่าฮะ
Marvel แล้วอัปเดตบ้างอะไรเงี้ย
อ่า
นอกจากเจมส์กันอยากจะให้มีควอซ่าใน Guardian 3 เควินไฟกี้อยากจะเอาเบลดไอแวมไพร์อ่ะ
อืม อืม น่า
อืม
ลูกครึ่งแวมไพร์เอาเข้ามาใน MCU แล้ว
อ่า
อ่า
ก็ยังมีข่าวนี้ครับเขาบอกว่าทอมฮอลแลนด์ confirm ว่าปีเตอร์ปาร์เกอร์เนี่ยโผล่มาตั้งแต่ไอออนแมนภาค 2 แล้วฮะ
ตอนไหนวะ
ที่ตอนนั้นเนี่ยเป็น Stark Expo
เออ
เป็นงานของโทนี่ใช่ไหม
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
แล้วมันจะมีหุ่นออกอาละวาด
อ่าอ่าอ่า
ที่ ที่โทนี่สตาร์ค
เออเออ
ยืนเคียงคู่กับ
ใช่ใช่ใช่เออ
วอร์แมชชีน
ตอน
วอร์แมชชีนใช่
สู้กัน
ท้ายๆเลยเหรอ
ใช่
ตอนท้ายๆที่มันจะมีฉากนึงที่มีเด็กสวมหน้ากากไอออนแมนอ่ะแล้วทำมือตามปฏิกรณ์อาร์ตทำมืออยู่อย่างเงี้ย
เออ
เออเออ
หรือข้างนี้ไม่รู้น่าจะข้างนี้
เออเออเออ
อ่าอ่าอ่า
และไอหุ่นของไอจัสตินแฮมเมอร์ก็มอง
เออ
เออ
แล้วโทนี่สตาร์ก็แบบลงมาแล้วก็ยิงไอหุ่นตัวนั้นพังแล้วบอกอะไรว่าทำดีมากไอหนูทอมฮอลแลนด์เป็นคนพูดว่าเด็กคนนั้นน่ะในฉากนั้นน่ะคือปีเตอร์ปาร์เกอร์
อ่า โอ
โอ้
อันนี้คือ
้
confirm
คอน
โอ้
เพราะว่าใน teaser ถ้าจำได้นะถ้าเกิดใค้รดูนะตอนที่โทนี่กับปีเตอร์เนี่ยเถียงกันเพราะเกิดผมไม่มีชุดก็ไม่มีอะไรเลยอะไรเงี้ย
โอ อ่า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 
อ่าอ่าอ่า
ปีเตอร์พูดมาคำหนึ่งว่าผมอยากเป็นเหมือนคุณแล้วมันใส่หน้ากากไอออนแมนตอนเด็กไง
อ่าอ่า
คือผมอยากเป็นเหมือนคุณอ่ะ
เฮ้ยอันนี้แม่ง
เออ
Easter egg เหมื มือนนี่เลยเหมือนวันพีซเลยอ่ะ
เออ
เอาแล้ว
เอาแล้ว
คืองี้ในคุณผู้ชมเอางี้ก่อนในหนังเรื่องนี้คุณจะต้องเห็นอะไร Easter egg ที่เป็นเกี่ยวกับไอรอนแมน
อ่า
ต้องเห็นเกี่ยวกับ spiderman ที่คุณอาจจะแบบโอ้โห
เออ
คุณพระช่วยมีอย่างนี้จริงๆเหรออะไรเงี้ยแน่ๆนะฮะ
อ่า
ครับผมก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะยาวไปกว่านี้เดี๋ยวจะกลายเป็นขยี้
ครับ อ่า
เดี๋ยวไปรอดู
เออ
ขยี้แซ่บ
เออ
หลังหนังฉายแล้วกันนะฮะ
ครับ
นะครับว่าเป็นไง
สัปดาห์หน้าใช่ไหมพี่
รอดูนะรอดูว่าตัวร้ายตัวหนึ่งจะมีไหม
เอางี้ทุกคนดูคลิปนี้แล้วจำเอาไว้หลังดูหนังเสร็จปุ๊บเรามาดูขยี้พร้อมกันว่าไอ้ที่เรามโนกันวันนี้คร่าวๆเนี่ยมันมีส่วนตรงขนาดไหน
อ่าขนาดไหน
โอเคครับ
แล้วก็สุดท้ายสำคัญมากนะฮะลืมบอกคลิปนี้อาจมี
ครับ
spoil สวัสดีคร
เดี๋ยวั
บ
สวัสดีครับ
เฮ้ย spoil อันนี้ไม่นับดิ
เอาละ
เออ